แจ้งข่าวแจ้งข่าวก่อนจะไปรับฟังข่าวสารฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ อาทิตย์หน้าเคาะแน่สำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันกลุ่มแรงงานอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เตรียมเฮรัฐบาลได้ร่วมมือกับกระทรวงการคลังจะนำเสนอเรื่องเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันเพิ่มอีก หนึ่งถึงสาม เดือนเพราะเป็นเรื่องที่เร่งด่วนเพราะพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่มีเงินลงทุนค้าขายหรือใช้จ่ายภายในครอบครัว นายลวรณแสนสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวว่า มาตรการเยียวยากลุ่มอาชีพอิสระ ตามมติคณะรัฐมนตรีที่ได้อนุมัติไว้ สิบหก ล้านรายนั้นการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณาช่วยเหลือให้ชัดเจนเพื่อนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือต่อไป ล่าสุดรัฐบาลและกระทรวงการคลังได้หารือกันเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันในขณะนี้การคลังได้คัดกรองรายชื่อสำหรับคนที่ได้รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในรอบแรกและกลุ่มอื่นๆที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาใดๆจากโครงการเราไม่ทิ้งกันในสัปดาห์หน้ายืนยันจะนำมาตรการเยียวยาเข้าพิจารณาในที่ประชุมอีกครั้ง ว่าจะเยียวยาเพิ่มหนึ่งหรือสามเดือนนั้นก็ต้องลุ้นในการประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง หากมีความคืบหน้าจะรีบมาแจ้งให้ทราบในครั้งต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ